Shalom. Let us pray together.
โอเคให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับชาโลม
Father,
พระบิดา
we thank you for today.
ขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
Thank you for this opportunity, O Lord.
ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสอันดีนี้
Please use my mouth
พระเจ้า ขอพระองค์ทรงใช้ปากของลูก
as so that everyone
เพื่อว่าทุกคนนั้น
can hear your words.
จะได้ยินสามารถได้ยินพระวจนะของพระองค์ได้
Thank you, Lord Jesus.
ขอบคุณพระเยซู
In your name we pray.
ในพระนามของพระองค์เราอธิษฐานพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์
Amen.
อาเมน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> I believe that everyone in here
ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่นี่
is chosen by Lord Jesus.
ได้รับการถูกเลือกสรรถูกเลือกโดยองค์พระเยซูเจ้านายของเราแน่นอน
พระเยซู Yeah. Chosen by พระเยซู
ถูกเลือกโดยพระเยซูแล้วเห็นไหมครับ
We are chosen people in here.
เราเป็นคนที่ถูกเลือกไว้ อยู่ที่นี่คนที่ถูกที่นี่คนที่ นี่
And if we are chosen to be in here,
และถ้าเราถูกเลือกแล้วเราอยู่ที่นี่แล้ว
we will also do His work.
เราก็จะทำงานของพระองค์ด้วยใช่ไหมครับ
We are made to be the tools.
เราถูก เลือกให้เป็นเครื่องมือของพระองค์
We are made to be weapons
เราได้ถูกสร้างให้เป็นอาวุธของพระองค์
that God would use us.
ที่พระเจ้าจะใช้เรา
Amen.
เอเมน
Can I get an amen?
เอเมน
Okay. But the question is,
คำถามก็คือ
how do we know what is God's will in our lives?
เราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเรา
The thing is, we have to ask Him, ask Himself,
โอเคอย่างแรกก็คือสิ่งที่เราก็คือเราต้องถามพระองค์
what the Lord wants for you is different from what the Lord wants for me.
เพราะว่าสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้คุณทำกับสิ่งที่องค์พระเจ้าต้องการให้ผมทำนั้นมันต่างกัน
Because each one of us are unique.
เพราะว่าเราแต่ละคน นั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่พิเศษและเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น ทั้งสิ้น
No two people are alike.
ไม่มีใครเหมือนเรา
So we have to have a fellowship with God.
ดังนั้นเราจงต้องมีความสัมพันธ์หรือสามัคคีธรรมกับพระเจ้า
Pray to Him.
เราต้องอธิษฐานกับพระองค์เอง
Ask Him for His guidance.
และขอการนำจากพระองค์
All the time.
ตลอดเวลา
And be always in His presence.
แล้วก็อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์
Let His presence never leave you.
และอย่าให้การทรงสถิตของพระองค์นั้นพลากไปจากคุณเป็นอันขาด
And let your fire, the fire of anointing of the Lord, be always burning in you.
และให้การเจิมหรือไฟของพระองค์นั้นที่อยู่ในคุณนั้นเผาไหม้อยู่เสมอด้วย
Let us open Romans 12,
ให้เราเปิด ในโรมบทที่12ครับ
verse 11.
ข้อ11อย่าอ่อนระอาจงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณจงปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า
All right. So, in the Indonesian translation, it's like this. It says that, let your spirit be burning with the fire of the Lord and serve the Lord. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. <laughs> For you Indonesians, let your spirit be burning with the fire of the Lord.
ในภาษาอินโดฉบับแปลภาษาอินโดจะบอกว่าให้วิญญาณของคุณได้ถูกเผาไหม้โดยไฟของพระเจ้าและจงรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า
So like last night, Mom Teres preached about that our body is the altar of the Lord, and we have to keep the altar burning.
โอเคเมื่อคืนนี้คุณแม่ผมเนี่ยได้เทศนาเทศที่เนี่ยนะครับบอกว่าเหมือนกับชีวิตว่าร่างกายของเราเป็นเหมือนกับแท่นบูชาของพระเจ้าแล้วเราจำเป็นจะต้องเผาเราจะต้องมีไฟบนแท่นบูชานั้นอยู่เสมอ
So, how do we keep the fire burning?
แล้วเราจะทำยังไงให้ไฟมันลุกอยู่เสมอได้ล่ะ
Be in the presence of the Lord all the time.
ก็คือการได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าตลอดเวลา
In everything you do,
ในทุกๆสิ่ ง
involve Him.
ในทุกๆสิ่งที่คุณทำ
As you are working,
ในขณะที่คุณกำลังทำงาน
you should work with, thank you, Jesus, thank you for this job.
คุณจะน่าจะพูดว่าขอบคุณพระเยซูสำหรับงานนี้สำหรับงานนี้ที่ลูกกำลังทำอยู่ ขอบคุณพระเยซู
When you are cooking,
เมื่อตอนคุณกำลังทำกับข้าว
you cook while you pray, you pray while you're cooking.
คุณก็อธิษฐานไปด้วยแล้วก็ทำกับข้าวไปผัดไปด้วยอธิษฐานไปด้วย
Ask the Lord, is this in? Does the food has enough salt? Just like this.
ถามองค์พระเจ้าว่ามันเค็มไปหรือยังพระเจ้าเราจะควรจะใส่เกลือเพิ่มไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
Yeah. And you can do it everywhere you go.
คุณสามารถทำแบบนี้ได้โดยทุกๆที่ที่คุณไป
Even while you're driving,
ในขณะที่ขับรถด้วย
you can Praise Him, worship Him while driving.
สามารถจะนมัสการพระองค์สรรเสริญพระองค์ได้
As long as you don't close your eyes.
ตราบใดที่คุณยังคงเปิดตาอยู่คุณทำได้หมดอะ
Okay. So,
โอเค
in that first Romans 12:11,
ในโรมบทที่12ข้อ1 11นั้นเมื่อกี้นะครับ
it was said, never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor, serving the Lord.
จงมีจิตใจกระตือรือร้นด้วยพระวิญญาณจงปรนนิบัติองค์ผู้เป็นเจ้า
What does serving the Lord means?
อะไรคือการปรนนิบัติหรือรับใช้องค์ผู้เป็นเจ้าในข้อนี้
Does it mean that you have to minister in church?
นั่นหมายถึงคุณจะต้องปรนนิบัติหรือว่าทำงานรับใช้ในคริสตจักรหรือเปล่าหมายความว่าแค่นี้หรือเปล่า
Does it mean that you have to be a pastor?
หรือหมายถึงว่าคุณจะต้องเป็นศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์สอนคนอื่นหรือเปล่า
No.
ไม่ครับ
Lord treats each of you in His own way, in His unique way.
พระเจ้าทรงใช้เราในหนทางพิเศษในแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน
Because each of one of you is unique.
เพราะว่าแต่เราแต่ละคนนั้นเป็นคนที่มีเอกภาพเราเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย
He knows which way is the best for you.
พระองค์ทรงทราบว่าทางไหนวิธีไหนเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา สำหรับคุณ
Can I get an amen?
ขอคำเอเมนหน่อยได้ไหมครับ
All right. So let us open Jeremiah 29,
ให้เราเปิด เยเรมีบทที่29ข้อ11ครับ
verse 11.
เยเรมี29ข้อที่11
I think many of you have known about this verse.
หลายคนผมคิดว่าหลายคนก็คงรู้กับข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เลยแล้วนะครับพระยาเวห์ตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า
So, in this verse, it is said that, for I know the plans I have for you.
พระเจ้าบอกว่าเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า
Declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you.
แผนงานที่จะทำให้เจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองและไม่ใช่เพื่อจะทำร้ายเจ้า
Plans to give you hope and a future.
เพื่อแผนงานเพื่อจะให้เจ้ามีอนาคตและให้ความหวังแก่เจ้า
Do you believe that the Lord knows the best for each of you?
คุณเชื่อไหมว่าพระเจ้าทรงรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณคุณเชื่อไหม
So trust Him in everything that He told you to do.
ดังนั้นจงเชื่อพระเจ้าทุกๆอย่างที่พระองค์ทรงบอกให้เราทำเถิด
Trust that His ways are the best for you.
จงเชื่อเถิดว่าทางที่พระองค์วิธีการที่พระองค์ให้เราทำนั้นมันเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
If you look at this chapter in Jeremiah 29,
ถ้าเรามองทั้งบทนี้นะครับใน29นี้ทั้งบท
this chapter is written for the people of Israel who are in exile.
บทนี้ได้ถูกเขียนไว้ให้กับคนอิสราเอลที่ตอนนั้นถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลน
Yes, in Babylon. So, it doesn't seem so good for them. Being in exile is not nice.
มันดูตอนนั้นสถานการณ์ของเขามันแย่มากเลยเพราะว่าการเป็นเชลยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย
They were in captivity.
เขาโดนจับอยู่จับกุมอยู่
But the Lord said this word to his people.
แต่พระเจ้าทรงตรัสคำนี้ของพระองค์ให้กับคนกลุ่มนี้
It might seem that everything is hopeless.
มันดูเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับทุกอย่างมันดูสิ้นหวัง
It might seem that things are not working greatly.
มันดูเหมือนกับทุกอย่างมันดูไม่ดีเลยไม่เห็นมันจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย
But believe it, that the Lord will never fail you.
แต่ให้จงเชื่อเถิดว่าพระเจ้าจะไม่ทำให้เราผิดหวังให้เขาผิดหวัง
He has great plans for you.
พระองค์ทรงมีแผนที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ
You will not be small.
คุณจะไม่เป็นคนเพียงคนเล็กน้อยหรอก
But just like Pastor Joey prophecy in this morning,
เหมือนกับที่อาจารย์โจลี่ได้เผยพระวจนะไว้เมื่อเช้านี้
I believe that this church will not fit all the people.
ผมเชื่อว่าโบสถ์นี้มันจะที่จะไม่พอที่จุคน
This church will expand and become greater.
แล้วก็เชื่อว่าคริสตจักรนี้จะได้รับการขยายออกไปและยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก
And people from all over Thailand,
และคนจากทั่วทุกประเทศไทย
from all over the world, they will come.
และจากทั่วโลก เขาจะมาที่นี่
And people in here will go to not just in all over Thailand, but all over the world.
และคนที่อยู่ที่นี่ด้วยจะไม่ได้ออกไปทั่วประเทศไทยเท่านั้นแต่ออกไปทั่วโลกด้วย
And they will speak the word of God
และเขาจะออกไปพูดพระวจนะของพระเจ้า
so that everyone will hear about Jesus.
เพื่อว่าทุกคนจะได้ยินเกี่ยวกับพระเยซู
Amen.
I believe that you will be used greatly.
ผมเชื่อว่าพวกคุณจะได้รับความพระองค์ทรงใช้คุณอย่างยิ่งใหญ่ในหนทางยิ่งใหญ่แน่นอน
Maybe in your workplace,
อาจจะใช้อยู่ในที่ทำงานของคุณ
maybe in your family,
หรือว่าในครอบครัวของคุณ
maybe with your friend,
หรือกับเพื่อนๆของคุณที่คุณได้พบเจอ
or maybe some of you will go into the government, become
บางคนอาจจะได้เข้าไปอยู่ในรัฐบาล
and become
ราชการในรัฐบาล
future leaders.
อาจจะเป็นผู้นำในอนาคต
And you will lead your country to know the Lord.
และคุณจะนำประเทศชาติของคุณให้รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้า
Amen. God bless Thailand.
ขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทยครับ
Thank you for this opportunity. That's all what I want to say.
โอเคและนี่ขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้ผมได้แบ่งปันและนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้
Amen. ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ